ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ ว่าสาเหตุที่สมรรถภาพเสื่อมลงเรื่อยๆ อาจจะอยู่ในแก้วน้ำนี่เอง ทุกสัปดาห์ในคลินิกของฉัน จะมีชายวัย 60-70 มาถามฉัน เกี่ยวกับฮอร์โมน เทสโทสเตอโรน เรื่องการไหลเวียนเลือดและพลังงาน แต่ก่อนจะพูดถึงยาหรือการรักษา ฉันอยากให้เริ่มที่น้ำก่อนค่ะ ฉันชื่อหมอเจมส์ทำงานช่วยผู้ชายฟื้นฟูสมรรถภาพ แบบธรรมชาติมานานกว่า 30 ปี ไม่ต้องพึ่งยาหรือกลัวอาย และมีสิ่งหนึ่งที่ฉันได้เรียนรู้ คือบางทีวิธีง่ายๆที่มองข้าม กลับทรงพลังที่สุด แค่การดื่มน้ำผิดวิธีก็ได้ อาจทำให้พลังงานลดลง เลือดข้น และกดฮอร์โมนเพศลงได้ และไม่มีใครบอกคุณเรื่องนี้มาก่อนเลย ในวิดีโอนี้ฉันจะบอกวิธีดื่มน้ำเพื่อให้สมรรถภาพกลับมา นอนหลับดีขึ้นมีสมาธิ และรู้สึกมีพลังตลอดวัน ฉันจะอธิบาย 5 เทคนิคดื่มน้ำตามหลักวิทยาศาสตร์ เล่าเรื่องการไหลเวียนเลือด ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ และเปิดเผยข้อผิดพลาด ที่ผู้ชายสูงวัยมักทำพลาด ท้ายคลิปฉันจะบอกเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณกลับมา แข็งแรงและอึดเหมือนเดิมอีกครั้ง มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ เพื่อให้คุณแข็งแรงมั่นใจทุกวัน ถ้าคุณเห็นด้วยกับสิ่งนี้ พิมพ์เลข1ในคอมเมนต์ แต่ถ้ายังไม่โดนใจพิมพ์เลข 0 แล้วบอกฉันได้เลยว่าควรปรับอะไร เพราะฉันอยากช่วยคุณจริงๆ โอเคมาวางรากฐานกันก่อน เพราะถ้าไม่เข้าใจหน้าที่ของน้ำ ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ น้ำไม่ได้แค่ให้ความชุ่มชื้น แต่มันคือเครื่องยนต์ลับที่ขับเคลื่อนเลือด พลังงาน และความสามารถในการแข็งตัวของคุณ ฉันยังจำชายวัย 68 ชื่อทอมได้ ที่เข้ามาปรึกษาอย่างกังวลใจ เขาบอกฉันว่า หมอครับผมไม่รู้สึกเหมือนผู้ชายแล้ว ร่างกายมันทำงานไม่ได้เลย ทอมลองทั้งยาทั้งออกกำลัง ทั้งแปะแผ่นฮอร์โมน แต่ไม่ช่วยสักอย่าง ฉันเลยถามคำถามง่ายๆ ว่าดื่มน้ำวันละเท่าไหร่ เขาหัวเราะแล้วบอกว่า ผมกินกาแฟชาเย็นแบบนี้นับไหม นั่นแหละคือปัญหา ผู้ชายจำนวนมากไม่รู้เลย ว่าน้ำสำคัญแค่ไหน คิดว่าน้ำแค่กันปากแห้ง หรือป้องกันร่างกายร้อนเกินไป แต่นั่นเป็นแค่ผิวเผิน จริงๆ แล้วระดับเซลล์น้ำคือทุกอย่าง เลือดที่เลี้ยงอวัยวะเพศของคุณ ก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก ถ้าคุณขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อย เลือดจะข้นหนืดและไหลช้าลง หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อปั๊มเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ รวมถึงอวัยวะเพศด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องกลไกอย่างเดียว การขาดน้ำยังทำให้ร่างกาย เข้าสู่โหมดความเครียด ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสูงขึ้น และคอร์ติซอลสูง จะกดฮอร์โมนเพศชายให้ต่ำ นี่แหละเป็นเหตุซ้ำซ้อน เลือดก็ไหลไม่ดีฮอร์โมนก็เพี้ยน เลยทำให้สมรรถภาพลดลง จนหลายคนคิดว่าเป็นเพราะอายุ ข่าวดีก็คือน้ำแก้ได้ง่ายที่สุด ถ้าคุณดื่มให้ถูกต้อง ร่างกายจะกลับมาร่วมมือกับคุณ แทนที่จะต้านคุณ แล้วคุณจะเห็นเลยว่ามีพลังมากขึ้น หัวแล่นขึ้นและสมรรถภาพดีขึ้น แต่ถ้าคิดว่าแค่ดื่มน้ำเพิ่มก็พอ คุณคิดผิดค่ะ เพราะวิธีดื่มสำคัญพอๆกับปริมาณ ผู้ชายส่วนใหญ่ดื่มน้ำผิดวิธี จนทำลายสมรรถภาพโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวฉันจะพาไปดู ว่าพฤติกรรมไหนบ้าง ที่ทำร้ายการไหลเวียนเลือด เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ คือสิ่งที่ฉันเห็นบ่อย และทำให้หงุดหงิดในฐานะหมอ เพราะมันไม่ซับซ้อนเลย แต่กลับไม่มีใครบอกผู้ชาย ให้เข้าใจความสำคัญของมัน ลองนึกภาพดูนะคะ คุณยืนข้างอ่างล้างมือ รู้สึกกระหายหลังตัดหญ้า หรือเดินเล่นกับหมา เลยหยิบน้ำขวดเย็นๆ แล้วดื่มรวดเดียวหมดใน10 วินาที แล้วรีบกลับไปทำธุระต่อ แบบนี้หลายคนคิดว่าดีแล้ว คิดว่าดื่มน้ำพอแล้ว แต่จริงๆมันไม่ใช่ การดื่มเร็วๆยืนดื่ม ใช้น้ำเย็นจัดแบบนี้ ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย แต่สะสมไปเรื่อยๆ จะส่งผลเสียต่อการไหลเวียนเลือด โดยที่คุณไม่รู้ตัว การดื่มเร็วไปทำให้น้ำถูกขับออกอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ซึมเข้าไปเลี้ยงเซลล์ และน้ำเย็นจัดก็ทำให้เส้นเลือดหดตัว ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการ เวลาที่อยากให้เลือดไปเลี้ยงส่วนสำคัญ พออายุมากขึ้น ร่างกายจะไวต่อพฤติกรรมเล็กๆ แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ชายบางคนกินดีนอนดี สุขภาพไม่มีโรคร้าย แต่ยังคงเจอปัญหาสมรรถภาพอ่อนแอ แค่เพราะนิสัยดื่มน้ำที่ผิด ดังนั้นไม่ใช่แค่ดื่มเยอะ แต่ต้องดื่มให้เป็น พอดื่มถูกวิธี ร่างกายจะตอบสนองได้ดีกว่าที่คิด ทีนี้มันยังมีเคล็ดลับอีก ที่สามารถฝึกให้ร่างกาย ดูดซึมน้ำได้ดีขึ้น แล้วเอาไปใช้สร้างการไหลเวียน ที่แข็งแรงและมั่นคง ฉันจะบอก 5 เทคนิคที่ผู้ชายทุกคนควรรู้ 1. จิบน้ำทีละน้อย อย่าดื่มรวดเดียวหมด ร่างกายดูดซึมได้ทีละนิด ถ้าดื่มรวดเดียวส่วนเกินจะถูกขับออก การจิบจะช่วยให้เซลล์ได้รับน้ำจริงๆ 2. นั่งดื่มน้ำ ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่มันทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ย่อยดีขึ้นเลือดไหลเวียนดีขึ้น เล็กน้อยแต่สำคัญมาก 3. ก่อนกลืน ให้กลั้วน้ำนิดหนึ่งในปาก ให้ผสมกับน้ำลายก่อน นี่คือกระบวนการย่อยขั้นแรก ที่ช่วยดูดซึมได้เร็วขึ้น 4 เลี่ยงน้ำเย็นจัด เพราะมันทำให้หลอดเลือดหดตัว น้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้อง จะส่งผลดีกับการไหลเวียน และอวัยวะภายในมากกว่า 5 เวลาดื่มต้องเลือกจังหวะ อย่าดื่มใกล้เวลาอาหารหรือก่อนนอน การจัดเวลามีผลจริงๆ ไม่ให้รบกวนการย่อยหรือการพักผ่อน ทั้ง 5 ข้อนี้ทำงานเสริมกันเป็นระบบ ช่วยให้สมรรถภาพดีขึ้น โดยไม่ต้องอายหรือใช้ยา ง่ายและเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วเราควรดื่มวันละเท่าไหร่ นี่เป็นคำถามที่ผู้ชายวัย 60 ถามบ่อยที่สุด คำตอบคือไม่มีสูตรตายตัว แต่เอาแบบง่ายๆ ผู้ชายส่วนมากควรดื่มประมาณ 2.5 ถึง 3 ลิตรต่อวัน หรือราว 10-12 แก้ว แต่ต้องดูตามตัวเองด้วย ว่ากิจกรรมเยอะไหมอยู่ในอากาศร้อนหรือไม่ หรือกินยาบางอย่างอยู่หรือเปล่า ฉันจำคนไข้ชื่อเจรันได้ เขาบังคับตัวเองให้กินน้ำจากเหยือกใหญ่ แต่กลับรู้สึกบวม เหนื่อย และปวดฉี่ทั้งวัน พอให้เขาเลิกโฟกัสแค่ปริมาณ แล้วหันมาดูสีปัสสาวะ เขาเริ่มเข้าใจร่างกาย ถ้าสีเหลืองอ่อนแปลว่าพอดี สีเหลืองเข้มแปลว่าต้องเติมน้ำ แต่ถ้าใส่เกินไปทั้งวัน นั่นคือดื่มเยอะเกินไป ร่างกายจะบอกคุณเอง ถ้าคุณตั้งใจฟังมัน แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้น น้ำช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ฮอร์โมนสมดุลสมองปลอดโปร่ง แต่น้ำยังมีอีกมิติ คือเวลาที่คุณกินผลไม้ฉ่ำน้ำ หลายคนทำพลาด ไปดื่มน้ำตามทันที จนย่อยอาหารได้ไม่ดี ฉันนึกถึงโรเบิร์ต วัย 66 ปีที่กินผลไม้ทุกเช้า เช่นแตงโมส้ม เมลอน แล้วตามด้วยน้ำเย็นจัด เขาคิดว่าดี แต่กลับอืดแน่นท้อง พอเปลี่ยนนิดเดียว ก็รู้สึกดีขึ้น ผลไม้พวกนี้มีน้ำในตัว และมีไฟเบอร์วิตามินสูง ไม่ต้องรีบดื่มน้ำตาม เพราะจะไปเจือจางน้ำย่อย ทำให้ย่อยช้าลง บางทีเกิดแก๊สจุกเสียด และทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ไม่หมด แค่เว้นระยะ 30-60 นาที หลังจากกินผลไม้ แล้วค่อยดื่มน้ำ ร่างกายจะย่อยและดูดซึม ได้ดีกว่ามาก แต่สุดท้ายต่อให้ดื่มน้ำถูก กินอาหารดี ถ้าร่างกายสูบฉีดเลือดไม่ดี ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเมื่ออายุมากขึ้น การไหลเวียนจะช้าลง นี่คือจุดที่ผู้ชายส่วนมากมองข้าม ฉันจำช่วงเวลาที่ผู้ป่วยบางคนได้ตาสว่าง ตอนที่เขารู้ว่าจริงๆ แล้ว วิทยาศาสตร์ไม่ซับซ้อนเลย ไม่ต้องมีปริญญาหมอ หรือยากองค์โต ก็กลับมารู้สึกดีได้ แล้วเขาจะมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ฉันนึกถึงบินอายุ 73 ปี ที่เคยคิดว่า หมอครับหลังอายุ 70 ก็ต้องแบบนี้แหละ เขาหมดแรงสมองตื้อ และสมรรถภาพก็อ่อนลง แต่ฉันอธิบายให้ฟัง ว่าการดื่มน้ำที่ถูกต้อง ค่อยๆ สร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ในร่างกาย แม้มันจะดูไม่หวือหวา แต่มันเป็นเรื่องจริง พอร่างกายได้รับน้ำดีๆ อย่างสม่ำเสมอ หลอดเลือดจะยืดหยุ่นขึ้น ระดับไนตริกออกไซด์ที่ช่วยเปิดหลอดเลือด ก็จะเพิ่มขึ้นเอง ตับและไตที่คุมฮอร์โมนเพศ ก็ทำงานดีขึ้น เทสโทสเตอโรนจะคงที่มากขึ้น นอกจากร่างกายจะดีขึ้น สภาพจิตใจก็เปลี่ยนตาม จะรู้สึกปลอดโปร่ง มีสมาธิ มั่นใจ สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดแค่วันเดียว แต่สะสมวันต่อวัน แล้วคุณจะนอนดีขึ้น ฟื้นตัวไวขึ้น มั่นใจขึ้น ไม่ใช่เพราะยา แต่เพราะร่างกายกลับมาทำงานเต็มที่ นี่แหละค่าวิทยาศาสตร์ที่ง่าย แต่ไม่เล็ก และเมื่อร่างกายเริ่มฟื้น จะรู้สึกเหมือนส่วนหนึ่งในตัวคุณ กลับมาตื่นขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้คุณก็เข้าใจแล้ว ว่าการดื่มน้ำเชื่อมโยงกับสมรรถภาพ ฮอร์โมนและพลังงานอย่างไร คำถามคือจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้จริงในชีวิตยังไง เดี๋ยวฉันจะสรุปให้ค่ะ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องลงมือทำ ฉันเรียนรู้มาตลอด ว่าการเปลี่ยนเล็กๆ แต่ทำต่อเนื่อง จะสร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ ฉันเคยมีผู้ป่วยชื่อแฟรงค์อายุ 67 ปีเกษียณแล้ว แต่รู้สึกหมดความมั่นใจ เรายังไม่ต้องทำอะไรยากเลย แค่เริ่มดื่มน้ำอย่างมีสติ ใช้ 5 เทคนิคที่เล่าไป แล้วคอยฟังร่างกายตัวเอง แค่2 สัปดาห์ เขากลับมารู้สึกสดชื่นตอนตื่น ข้อต่อไม่แข็งเหมือนก่อน และที่สำคัญ เขาบอกว่าสมรรถภาพ กลับมาทำงานได้อีกครั้ง ฉันอยากให้คุณจำไว้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทีเดียว ค่อยๆเริ่มก็พอ เช่นจิบน้ำแทนการกระดก นั่งดื่มแทนการยืน เลี่ยงน้ำเย็นจัด ให้ร่างกายมีโอกาสดูดซึม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำ แต่มันคือการใส่ใจตัวเอง อย่างมีสติ ผลลัพธ์อาจไม่ได้เห็นข้ามคืน แต่พอทำวันต่อวัน มันจะค่อยๆดีขึ้น คุณกำลังฝึกร่างกาย ให้กลับมาทำงาน ได้เหมือนตอนหนุ่ม มีพลังมีความยืดหยุ่น และมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราปูพื้นครบ ก็ถึงเวลารวบทุกอย่าง เพราะเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่น้ำ แต่มันคือการทวงคืนความมั่นใจ ความสัมพันธ์ และชีวิตที่คุณคิดว่าสูญไปแล้ว และฉันยังมีสิ่งสุดท้าย อยากฝากให้คิดต่อ สิ่งที่ฉันอยากให้คุณจำคือร่างกายคุณ ยังไม่เคยยอมแพ้ มันแค่รอให้คุณ กลับมาดูแลมันเท่านั้นเอง ทุกสิ่งที่ฉันเล่าให้ฟัง ตั้งแต่บทบาทของน้ำ การไหลเวียนเลือด 5 เทคนิคดื่มน้ำ จนถึงการเลี่ยงพฤติกรรมผิดพลาด มันคือเรื่องจริง และใช้ได้จริง โดยเฉพาะผู้ชายวัย 60-70 ขึ้นไป ฉันเห็นคนที่หมดหวัง เหนื่อยล้า รู้สึกหมดคุณค่า กลับมามีชีวิตชีวา มีสมาธิ และมั่นใจในตัวเองได้อีกครั้ง ไม่ใช่เพราะยาวิเศษ แต่เพราะเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ ให้ถูกต้อง และน้ำที่เราพูดถึง ก็เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่สุด คุณไม่ต้องแก้ไขทุกอย่างวันนี้ ขอแค่เริ่ม ดื่มน้ำอย่างตั้งใจ ปล่อยให้ร่างกายเรียนรู้ใหม่ ค่อยๆฟื้นคืนพลัง ความแข็งแรง และสมรรถภาพ กลับมาด้วยวิถีธรรมชาติ ถ้าสิ่งที่ฉันบอกวันนี้ จุดประกายความหวังในตัวคุณ นั่นก็ถือว่าเรามาได้ถูกทางแล้ว ขอให้คุณทำต่อเนื่อง เปิดใจเรียนรู้ และกลับมาเชื่อมโยง กับตัวเองอีกครั้ง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฉันจะดีใจมาก ถ้าคุณกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อน พี่น้อง หรือแม้แต่ลูกชายคุณก็ได้ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าใครอาจต้องการฟังสิ่งนี้ ในตอนนี้ และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าประโยคไหนโดนใจ หรืออยากให้ฉันทำหัวข้อไหนเพิ่ม ความคิดเห็นของคุณ ช่วยให้ฉันทำเนื้อหาดีๆ ต่อไปได้ และถ้าอยากสนับสนุนงานนี้ จะบริจาคเล็กๆ น้อยๆ ก็ยินดี ทุกบาททุกสตางค์ฉันจะเอาไปทำคลิป ทำวิจัย และแบ่งปันให้ผู้ชายอีกหลายคน ได้แข็งแรงอย่างธรรมชาติ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่เห็นค่าตัวเอง และขอบคุณที่ลุกขึ้น ดูแลสุขภาพของคุณเองในวันนี้ ฉันขอชื่นชมจากใจจริงค่ะ